สวัสดีค่ะ วันนี้พิกุลก็เอาผลงาน เสื้อลายปลาคอกะเหรี่ยงนะคะ ตอนนี้แล้วก็ถักชิ้น แรกเสร็จแล้วนะคะ ก็ลองเอา มาใส่หุ่นนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ตัวนี้ถักเป็นชิ้นงานสองชิ้นนะคะ ประกบกันนะคะ ด้านซ้ายด้านขวานะคะ ตัวนี้จะเป็นลายปลานะคะ แพทเทิร์นมีลงไปให้แล้วนะคะ เราจะถักสองชิ้นประกบ ด้านซ้ายด้านขวานะคะ ความยาวของเสื้อก็อยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วนะคะ ด้าน ความกว้างนะคะ ก็ประมาณเก้านิ้วนะคะ เก้านิ้วใส่หลวมๆสบายๆนะคะ รอบอกก็จะประมาณสามสิบหกนะคะ สามสิบห้า สามสิบหกนิ้วนะคะ ตัวนี้ถักจากไหม เรยอนเส้นสิบหกนะคะ ถักจากเข็ม ขนาดหัว หนึ่งจุดหก มิลนะคะ ตัวนี้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆสนใจก็ จะใช้เบอร์ไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดนะคะ อันนี้ให้ดู ให้ดูใกล้ๆนะคะ ด้านนี้จะเป็นลายป่านะคะ เราจะถัก สองลายผสมกันนะคะ อันนี้จะเป็นลายป่า ตัวนี้ก็จะเป็นลาย เอฟ ธรรมดา แล้วก็จะมีลายพัดนะคะ ลายพัด แทรกนะคะ ค่ะ ก็เอาผลงานตัวล่าสุดมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวชิ้นต่อไปนะคะ ก็ จะมีคลิปลงสอนนะคะ ตัวนี้ถักเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะคะ ชิ้นนี้เสร็จ พอดีเสร็จก็เลยใส่หุ่นให้ดูนะคะ เดี๋ยวชิ้นที่สองก็ จะลงคลิปให้นะคะ ทั้งสองแบบนะคะ ลายปลาแล้วก็ ลาย ตัวนี้นะคะ ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอค่ะ